โดย ทางเฮาก็มาเยี่ยมน้องมะนาวอีกแล้วพี่น้อง สบายดี ทางแม่เฮ็ดหยังนี่ อยู่ทางไหนเด้ อ่ะ สบายดี โดย สบายดี เว้าดังๆ เด้อ บ่ติดไมค์เด้อ อ๋อ คือแต่งตัวงามแท้นี่ งามเนาะ
แต่งได้สำหรับบุญธาตุน้ำมวยนี่
ธาตุแม่นวิทย์แล้ว
อ้าว วิทย์เลยนางคืนนี่ได้ แม่น เจ้าบ่เว้าแต่กี้
ธาตุโพนต่ออีกเนาะ
เออ แม่นอยู่ ธาตุโพนยัง แม่นความเราเนาะแม่
ธาตุพนมเลยเนาะ ธาตุพนมเลยค่ะ
ธาตุพนมกันยัง อ๋อ เป็นอะไรน่ะ ตื่นนอนละบ่ นอนเถิงเติบบ่นะ
นอนดับหน่อยหนึ่ง เชือบไปหน่อยหนึ่ง
เออ มีแฮงบ่ตื่นมาน่ะ โดยแล้วว่ะ
โดย
โดย ก็คือว่าไข้ขึ้นเนาะ
โดย
แต่งตัวก็งาม แนวคาดผมไผเอาให้นะ
นั่น
ใช่ของสาวทองให้
เอาให้ เอาให้เปลี่ยนกัน
โอ้ ตัวเปลี่ยนกันกับเราบ่ เปลี่ยนกันเนาะ ได้กินข้าวกินน้ำกับหยังตอนแลงนี่
ข้าวน้ำนะ
โดย
ยังบ่ได้กินข้าวแลง
โอ้ ทั้งแม่นึ่งข้าวแล้วบ่ซะ
กินข้าวเย็นเนาะ
กินข้าวเย็น
แต่เช้ายาเลย
กินข้าวเย็นก็แซ่บคือกันเนาะ ถ้ามีอาหารเนาะ ได้หยังซะ กินให้เพิ่น
นะ ของปลากระป๋องกับมันหนังเค็ม เพิ่นว่าอยากหนังเค็มเพิ่นว่า
เออ หนังเค็มนี่คือว่า
ใหม่ๆ แซ่บจ้ำแจ่วนะ
เออ จี่แจ่วเด้อ แจ่วใส่ผักหอม มีอยู่บ่ผักหอม บ่มีละให้แม่ไปเอานำป้าวี จักบ่ป้าวี
เอาเด้อ
ที่ยังอยู่บ่แม่เพียงให้ว่ายังอยู่เลยเจ้า
ยังเลยไปเอาอีกได้
โอ้ย ยังอยู่เนาะ กินบ่หมดแล้ว มีตู้เย็น
เว้าดังโลดค่ะ บ่ได้ใส่ไมค์ อันมันเบิดไฟ <laughs> อ๋อ มันบ่มีตู้เย็นเนาะนางเนาะ คันเจ้ามีตู้เย็นกะ
ไม่นั่นน่ะเพิ่นไปฟังเพลงเชื่อมเพลงกันได้บ่
ไมค์น่ะสำหรับใส่โทรศัพท์ แล้วก็ได้ยินเสียงเจ้าเสียงข่อยเท่านั้นแหละ เชื่อมใส่โทรศัพท์
เชื่อมใส่ฟังเพลงก็มีบ่
บ่ ฟังเพลงบ่ได้
ได้แต่เฮาเว้ากัน
แม่น ได้แต่เฮาเว้านำกัน <laughs> ได้แต่เฮาเว้านำกันเนาะ ทางแม่ก็ถือว่าเห็นน้องดีขึ้นอยู่เนาะ กินยาแล้วบ่
กินตอนแลงได้ตอนเช้า กินเช้าได้ตอนแลง
อ๋อ
กินคาบเดียวบัดนี้นะ
หรือว่าสิกินยามคืนบ่แม่ กินยามคืนก็ได้บ่
เช้าพุ่น บ่แลงบ่ให้กินบ่แลง
โอ้
ถึงเลย
โอ้ สมมุติว่าเฮากินแลงแลงตลอดหั้นนะ ดีกว่าบ่ หรือแนวใด
แม่นหยังวะ
เพิ่นแนะนำให้กินเช้าบ่
เพิ่นว่าคันมันแห้งให้กินตอนนั้นเนาะเพิ่นน่ะ
กลางเว็นเอา โอ้ โดย โดย สิ้นคืองามแท้ เปลี่ยนใหม่ได้เลยอันนี้ แม่นบ่
เป็นมิน
เป็นมิน โอ้ เอ้า ได้ใส่ผ้าอนามัยอยู่บ่น้อง เอ้า เฮ็ดได้ไดซะ
ใส่บ่ได้เด้อค่ะ
คาโซ่บ่ โอ้ โดย โดย คาโซ่เนาะนางเนาะ ก็มีแต่ว่าอันนั้นบ่นาง มีแต่ว่าซ่อนสินนะบ่แม่
ใส่ฉินกับฉุงนะ ฉุงกับเวลาเฮาอาบน้ำก็ยองเหยียดลงนี่เลยแหละ
โอ้ แล้วอันว่าทันได้หยุดบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
หืม
ทันได้หยุด
เอาสิบ่แห้งปานใดว่านี่แห้ง
มันเป็นจุดเดียว สีมือนี่แหละ
โอ้ คันบ่หยุดสิไปซื้ออันนั้นเด้ แพมเพิร์สได้แม่
ชื่อว่าแม่นเด้
แพม บ่ บัดเจ้าสิเป็นก่อน
ของพี่
แพม บ่ เอาแพมเพิร์สให้เจ้าโลด เนาะ แพมเพิร์สของผู้ใหญ่เด้นะ เฮาติดเอาโลดเด้ บัดหน้ามันเป็นระบอกข่อยเด้อ ใช้ซื้อแพมเพิร์สเอา เพราะว่าเฮาฉีกข้างก็ได้ มันคาโซ่เจ้าเด้ นั่นแหละเนาะ คันต่อไปคันแม่ปล่อยเด้อ คันแม่ปล่อยโซ่แล้วเจ้าอย่าไปได้เด้อ
โดย
มื้อใดกะว่าดีก็ให้แม่ปล่อยเนาะ รู้สึกในตัวเจ้าเองอะนะ
ปล่อยไป หาสิไปหาซาปลา
หานเจ้าบ่อยากไปโลด คันปล่อยไปเฮาสินั่งสินอนอยู่เนาะ แม่ก็สิปล่อยไปจักแล้วลาวก็เนาะแม่
ปล่อยจะไปหากินเนาะ
เนาะ ปล่อยจะไปหากิน ว่าย่านไปทั่วที่ด้วยเนาะ บ่ไปเด้อ คันปล่อยเด้อ
ไปชุมคงมาแกงใส่กบ
เออ เจ้าคิดอยากบ่ โอ้
เขียวขนวยเดี๋ยวนี้นะ
แม่นแหละ แม่นความเพิ่นแหละ ผักขี้ส้มดังโคมเนาะนางเนาะ แกงใส่เขียดน้อยเนาะ โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายไหลเด้เนาะ อยากว่าเจ้า
อยาก
<laughs> เอาว่ามะกอกมาใส่แจ่วใส่หยัง
เอา ตำหุ่งเนาะ หุ่งยังอยู่
ยังอยู่บ่ เออ มื้ออื่นจะเอาลงมาให้ซะเด้อ อยากหยังกะจักเบิดเนาะ มะกอกนี่เฮ็ดน้ำพริกกะแซ่บได้มะนาว
มะกอกดองเนาะ
แม่น บ่แม่น มะกอกดิบเฮานี่แหละ แต่ว่ามันสุกแล้วเด้โลด มาตำใส่กับแจ่ว โอ้ย แซ่บ
แซ่บมะกอก
แม่นแม่น หน้าตาก็สดชื่นขึ้นหลายได้พี่น้องเนาะ
หน้าเฮาแดงบ่
บ่ ธรรมดา เบิ่งหา งามแท้หน้าโตนะ หน้าสีชมพูต้องอยู่เนาะ หน้า <laughs> ยังเห็นเนี่ย บ่เชื่อกันบ่นี่ เอ้า บ่เชื่อได้แม่
อย่าว่าบ่งาม
งาม ไผซื้อเสื้อมาให้คืองามแท้นี่
คือเอื้อบุญ
สาวลำพรนะ
บ่าวยัง
บ่าวพามี
บ่าวพามีบ่
แม่นแม่น
แม่บัวนะ คันเรามาถ่ายบอกเราเด้อ
บ่าวพามีบ่ โอ้
บ่ได้บอกเรา คนลาวบ่กล้าบอกเรา
โอ้ โดย น้องบัวบ่
บัวนี่เด้ บัวบ่ใช่เด้
โอ้ เราบอกบ่
เออ บอกว่าพามี บอกพามีบ่
แม่น
บอกเรามาถ่ายเฮาเด้อ
โอ้ เพิ่นว่าเนาะ โดย โดย
บ่ได้มาครับ บ่หา บ่
โดย โดย มื้อนั้นข้อยก็แวะไปถ่ายเพิ่นอยู่ แล้วบัดนี้คือทางแม่นี่ก็คันลงคันไดขึ้นก็ยากๆ เนาะ ค่ะว่า ຊິເຮັດໃຫ້ ຫຼືວ່າຊິຊື້ໃຫ້ທາງແມ່ກະເອົາແມ່ນບໍ່?
ເອົາ ເອົາແລ້ວ.
ເອົາບໍ່ນາງ?
ນ້ຳມັນຕົກທຶມ.
<laughs> ໃຜຕົກອະນາງ?
ມັນຫຼອກແລ້ວ.
ເອີ ເອົາເນາະ. ໂດຍ ຊິໄປຖາມຊ່າງເພິ່ນໃຫ້ເດີຊະເດີ.
ໂດຍ.
ຄັນໄດຫັ້ນນະ ເອົາຄັນໄດຈັກຂັ້ນກໍ
ນັບເບິ່ງຂັ້ນມັນເດີ.
ໂອ້
ໄປນັບເດີ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນັບເລີຍ ກາຍກັນຂ້າມ <laughs> ໂຕທີ່ມັນຫຼອກກັນຢ້ານ. <laughs> ໂອ້ ສຽວໄດ໋ເນາະນາງ. ຕັ້ງແຕ່ແມ່ເຈົ້າແຫຼະ ຫິ້ວນ້ຳຫິ້ວຫຍັງຂຶ້ນມາເນາະ.
ລະເຕີນໃຫ້ເຈັບເຕີບ.
ໂອ້ ບັດນີ້ສາຍຢາງບໍ່ໄດ້ເຖິງບໍ່ສາທາງເທິງນະແມ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຖິງ.
ໂອ້ ຄັນຕໍ່ຂຶ້ນກໍຮອດຢູ່ຕິເນາະ.
ຕົກໃສ່ເທື່ອໄດ້ບໍ່ ຄັນໄດເທື່ອວ່າ
ເຈົ້າບໍ່ຕົກອະ?
ຕົກລົງໃສ່ຂັ້ນ.
ຈັກແມັດໄດ້ ສາວກຶມວ່າຊິຊື້ມາໃຫ້.
ໂອ້ ພໍໄດ້ເຮົາເປີດພຸ້ນແຫຼະ ໄດ້ເທິງໂລດເນາະ. ອັນນີ້ທັງຫິ້ວນ້ຳ ທັງອັນວ່າຄັນໄດກໍບໍ່ດີເນາະນາງເນາະ ກໍສ່ຽງ. ເປັນຫ່ວງແມ່ຢູ່ບໍ່? ເປັນຫ່ວງຢູ່. ຊຶ້ງໆເດ້ ຢາກນອນຢູ່ເນາະ.
ເງິນກໍເພິ່ນວ່າບໍ່ໃຫ້ແມ່ ເງິນຂະໜົມຂະໜົມ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເອົາລູກເອົາຜົວ
ເພິ່ນເວົ້ານະ
ໃຫ້ໃຜຊະ ລຸງ ລຸງ
ເອີ ແພງ ບໍ່ໄດ້ແພງແມ່ບໍ່ຊະ? ຈັ່ງຊິວ່າບໍ່ເອົາຄ່າດອງໃຫ້ລາວ.
ເພິ່ນຕີ.
ປ້ານວນກໍບໍ່ໃຫ້.
ວ່າລາວຊິເຄີຍຕີ.
ປ້ານວນວ່າບໍ່?
ປ້າກໍບໍ່ໃຫ້ບໍ່? ໃຫ້ໃຜຊະ?
ນ້ອງຄຳເກັບໄວ້ໃຫ້ກ່ອນນະ ຖາມເມື່ອຄືນ.
ໂອ້ ໃຫ້ລາວເກັບໃຫ້ກ່ອນ.
ຊື້ຢາກິນ.
ໂອ້ ໂດຍ ເພິ່ນກໍຊ່ຳພໍ່ຜູ້ໜຶ່ງບໍ່?
ແມ່ນ.
ໃຫ້ລຸງເກັບໃຫ້ກໍໄດ້ເນາະ. ປ້າ ແມ່ ຄ່າດອງກໍຊິບໍ່ໃຫ້ຮອດແມ່ເນາະ. <laughs> ເພິ່ນວ່າແມ່ຕີວ່າຊັ້ນ.
ເພິ່ນສະຫະລັດຝາກເງິນມາໃຫ້ເຮົາມື້ນີ້ນະ.
ມື້ນີ້ບໍ່? ຫື?
ໃຫ້ຖືກວ່າເນຍ ເອີ ຊິວ່າເງິນ
ໃຊ່ນະ
ເອົາແມ່ນຳເຊື່ອອີກນະ.
ເງິນສະຫະລັດບໍ່? ໂອ້ ແມ່ນຄວາມເພິ່ນເດີ. ພຸ້ນ ເງິນ
100 ບາດນະ
ໃບ 100 ບາດ. ໃບຫຍັງນີ້?
ນັບເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
120,000.
ໃຊ່ຊິ 120,000.
ກໍເປັນ
ເອີ ນີ້ເທົ່າໃດບັດ?
20 40 60 70
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍແທ້.
10 90 ແສນ ແສນ ແສນເທົ່າໃດ?
ແສນເທົ່າໃດກໍກິນນີ້?
110,000.
110,000 ກັບ 140,000 ບັດ.
110,000 130,000.
ເອົ້າ ໃບ 10 ນັ້ນເດ້ຊະ.
ເອີ
ເອີ
140,000.
140,000.
150,000.
150,000. ໂອ້
ແຕກໄດ້ເທົ່າໃດ?
ອັນນີ້ກະໃບ 100 ຊິໄດ້ 60 ນາງເອີຍ.
ໄດ້ 60.
ແສນເທົ່າໃດກີ້ນີ້?
140,000 ບໍ່ກີ້ນີ້.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ 140,000.
150,000 ນຳມືເຈົ້າເດ້.
150,000.
ເອີ 150,000 ກໍເປັນ 170,000 ນາງເອີຍ. ໂອ້ ຫຼາຍໆເນາະ ເກັບໄວ້ໄປ ໃຫ້ແມ່ເກັບໄວ້ນຳເດີ ຢ້ານເຈົ້າເຫ່ຍເດີ.
ແມ່ນເອງ.
ແມ່ນເອງ.
ເຮົາມີເງິນເທົ່ານີ້ເບິດເທົ່ານີ້.
ໂອ້ ມື້ອື່ນກໍໄດ້ອີກ ເພິ່ນມາກໍໄດ້ອີກລະເນາະ.
แม่นต้องเชื่อเฮา
ไผก็เอาให้อันนี้เนาะ ไผก็เอาให้เจ้า
หลายคนอยู่มื้อนี้
เออ จนนับบ่ถ้วนบ่ บัดพี่น้องได้มาดินน้ำลายอยู่บ่
หลาย
โอ้ แต่ก่อนสีไทยคันก่อนเอื้อยมาไทยนี่ก็มีคนมาอยู่บ่มาดินน้ำเจ้านั่น
มีหลายเนาะ
แต่ก่อนน่ะได
บ่มี
บ่มีแต่ก่อนน่ะ
ก่อนเอื้อยสิมาทายเจ้าหั่น บ่มี
บ่มีตะกี้น่ะ
มันเป็นอะไรเด้เนาะ
อยาก
เออบัดนี้หันหลายโพดบัด
หลายบัด
โอ้แม่นความน้องเพิ่นได้ <laughs> ก็แม่นเนาะแม่บ่
แม่น
เออ
ที่ไปหาเธอที่ไปบอกใครกับบ่ทาย ใกล้กับบ่ทาย
บอกสีจันทร์มาไทยกัน
บอกชีจันกับ เออบ่แรงก่อนมาแจ๊ด
โดย
ได้เดือนหนึ่งสองเดือนก็ยา
โอ้แต่ว่าบอกข่อยอันเทื่อเดียวเนาะแม่นบ่
บอกหลายเทื่ออยู่
หลายเทื่ออยู่บ่
อยู่ไม่ไหวจะมาถามว่าถ่ายแน่
โอ้ตอนน้ำดับหน้าผู้เอาข่อยว่าเจ้าบ่ได้เป็นหยังข่อยว่าเจ้าเว้าหยอก ทางพูดถึงว่าความหมายความเพิ่นนี่เฮือนชานเพิ่นทุกข์ยากเนาะเพิ่นบ่เป็นปานใดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยากให้เฮานี่เข้ามาถ่ายเพิ่นอยากได้เฮือนได้ซ่านบ่นาง ขอโทษด้วยจ้ะเด้อมาถ่ายช้าโพดเนาะหากบ่เป็นหยังเนาะได้อยู่ได้กินแน่เนาะนางเนาะ
บ่เป็นหยังอยู่ได้
อยู่ได้สบายเลยบัดนี้ เออเอาผ้าอัดสูไว้แน่ผ้าปกไว้แน่
จิ้มแขวอะ
กะที่สูนี่กะมันกะบ่แม่นนั่นปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้เป็นตาย้านปานใดดอก <laughs> เออปิดไว้ล่ะ มันดูบ่ดีเพิ่นว่าเนาะ FC เพิ่นว่า คนผู้จบผู้งามบัดสิมาใส่สู่เศร้าซะเด้อบัดนี้เด้อบ่ให้เพิ่นว่าเด้อเนาะผู้จบผู้งามนั่งไปงานไปการโอ้ยเพิ่นงามและเพิ่นรู้จักแต่งตัวเด้นี่แม่นยังติดแขวนะ
มันเผา
มันเผา มันเผาแซ่บอยู่บ่มันเผากะ
แซ่บ
หวานอยู่บ่ช่วง
หวาน
โดย <laughs> นี่แหละเนาะสักหน่อยกะจีนางเข้มกินกับข้าวเด้อ
อาบน้ำได้บัดนี้
อาบแล้ว
ยังทันได้อาบ
สิอาบได้
เออจังหน่อยจังอาบก็ได้เพราะว่ายังเวียนเติบอยู่เนาะมันบ่ได้หนาวได้มื้อนี้ฮ้อน
หนาวอยู่ได
หนาวอยู่บ่นี่
มาหนาวได้
โอ้คันค่ำมันหนาวเนาะแต่ตอนนี้ยังมีแดดอยู่ได้น้ำใหม่ๆแล้วเนาะคันใดเพิ่นก็อยากได้อยู่พุ่นนะ <laughs> มันเสียวอันตรายเนาะนางเนาะ
แต่ข้าวที่
คันใดแต่ข้าวตะกี้เพิ่นบอก
เกิด
แม่นบ่แม่
เฮ็ดน้ำลังแน่เฮ็ดน้ำลังอยู่ดอกมันหอกมันหึงแน่
โดยน้ำหลังแต่ว่าเพิ่นนี่คือท่านได้เกิดดีๆบ่จักเนาะ <laughs> บ่แม่นน้ำหลังแบบว่าเพิ่นเกิดแล้วแต่เพิ่นลืมแน่นอนนั่นคือว่าได้คันใดบ้านเฮาบัดเนาะอันหนึงก็หึงใดบ่ได้ฮักง่ายๆ กินมันเผาจนอันว่าติดแขวเนาะ
ลูกชิ้นพร้อมน่ะ
ลูกชิ้นพ่อ ป้าไผซื้อมาให้
บุญชื่อมาให้กิน บุญ
โอ
ลำพร้น่ะ
สาวลำพร เอิ้นลาวสาวลำพรเด้อเจ้ายังซื้อมะนาวเลยเนาะ <laughs> ข้าวน้ำกับบ่ทันข้าวเหนียวบ่ทันได้หนึ่งบ่บ่ทันจะเจาะบ่ นี่แหละเนาะอันเวลายามฝนมานี่ขออนุญาตถามเนาะ มันบ่ได้พระบ่แม่ทางนี้นะ
ผ้าเปิดแผล
โอ้พระเบิดเนาะโดย บัดจะเป็นได้แต่บอนกลางบ่จักแต่หัวนี่บ่ได้หัวแล้ววะ
บ่
ผ้ามาเปียกเบิด
บ่
ลม
นอนอยู่บ่อนใดบัดนี้ก็มันเปียก
ผ่านมื้อนั้นผ่านมาเฮือนกล
เอ้า ฝันมื้อใดน่ะ
ผ่านคืนนี่
เอ้า ฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะสงสัยน้องสิได้เฮือนใหม่บ่จักซะ ต่อไปเนาะ
แม่น
ฝันอยู่ว่าจะได้เฮือนงามน่ะลูก
ผ่านอยู่
อยากได้แบบใด
สีเฮือนเจ้านี่เฮือนน้อง
โอ้โอ้ยังจื้ออยู่เลย <laughs> อยากได้คือเฮือนข่อยเนาะ โอ้โดมกับบ่มีให้เด้มีแต่ภาวนาเนาะให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเนาะ
บ่มีแล้วเนาะ
อยากได้ใหญ่บ่หรือว่าอยากทำอะไรกันอยู่
เอาซะเพิ่งเดือนนี่แล้ว
โอ้โหจำเพื่อสิเติมเดินเจ้านี่ใหญ่เติบได้เนาะ หรือว่าสิเอาซ้ำประมาณ3ห้องเนาะ
15เช้า
เออเอาซ้ำเสาเจ้านี้ โอ้15เสาก็ได้อยู่หย่อนๆไปทางนั้นเอาเนาะ ถือว่ายังแต่สมมติว่ามีเสาแล้วเนาะย่อไว้แล้วเราก็ คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ถ้ามีค่าสอกค่าสร้างเนาะ นอนเลย
ง่วงนอนนะ
<laughs> นอนนอนเนาะนอนซาซะเด้อ นี่แหละเนาะเพิ่นก็เว้าฮู้เรื่องขึ้นอยู่เนาะ ฮู้เรื่องขึ้นอยู่ให้เพิ่นนอนแหละพี่น้องเลยเนาะ ก็ให้แม่เพิ่นไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำ <laughs> บ่นึ่งก็กินข้าวเย็นเฮ็ดกับข้าวเอาเนาะ กินได้หลายอยู่บ่เทื่อหนึ่งน่ะหนังเค็ม
ลูกมีกิน
ลวกมีก็มีบ่
มี
โอ้
มีนั่นนี่เบิดเลย
ปลากระป๋องก็ได้นะกินปลากระป๋องก็ได้ง่ายๆ
ปลากระป๋องนั่นแล้วเจ้าปลากระป๋องกับหนังเค็มด้วยจีหนังเค็มกับซีนแห้ง
สั่งแม่อีกได้
ตำเจียวสิผักหอมเลย
คัด โดยบ่มีก็ไปเอาทั้งเฮือนอีแม่พุ่นแหละมีอยู่ปลาหอมนะ ขอเอาเนาะนาง
เขาซื้อมาได้ในยังไม่ได้บ้านสองถุงกับน้ำขี้ถุงหนึ่ง
อยู่ไสน่ะ
อยู่นอกบ่ไม่ใช่
นอกพุ่นแหละบ้านนี้ได้นอนอยู่ที่
เออแม่นอยู่บ่น่ะเพิ่นซื้อมา
เออเพิ่นชื่อตอนเพิ่นไปตลาดนัดเด้ไปชื่อเพิ่นเปิดมาเลยไปตลาดนัดเลยถึงว่าไปนำเพิ่นมาถึงว่าได้เข้าโชว์เองนะ
โอ้ โดย ความคิดเพิ่นนี่เนาะก็ว่าเฮือนนี่15เสาจะว่าใหญ่เพิ่นบ่จักเนาะมันมีปลูกบ่อนปลูกผักปลูกหญ้านี่ <laughs>
มีกระปุกอยู่นะ
เออไปปลูกอยู่นะ แม่นความเรา เพิ่นนี่มักປູກຜັກกันบ่มักแตงมักหยังเนาะ
มักປູກຜັກ ມັກຫົດຜັກຫົດຫຍັງເດ້
โดยโดย
เป็นแม่ค้าเอาเนาะ
เออ เป็นแม่ค้า เซาไวๆປູກຜັກໄປຂາຍເນາະ ใช้คือเห็นตั้งว่าผู้บ่าวสิมาขอซะบ่มาแนวใดอะนะเว้าแนวใด
คือบ่ว่าผู้บ่าวได้เนาะ ที่สหรัฐเลย
โตแล้ว
คือพิมพ์มาฝากต้มขนมไว้กินนี่นะ
เพิ่นว่าเจ๊กึมเว้าแม่นบ่น่ะ โอ้ <laughs> โอ้ซั่นบ่เออ
บ่ได้ว่านนี่เด้
เออ
แล้วเราว่าเช้าไว้ผู้ว่าสิมาขอเราก็ว่าสิแล้ว
โอ้
ตัวเช้าไว้เว้นว่าสิว่าผู้ว่าสิมาขอ
โอ้ ให้ตัวเศร้าไวๆเลยนาง
ขอไว้ฝากเงินมาให้นะ
เบิ่งบ่ได้ยินเสียงเพิ่น
ฝากเงินมาให้
ฮะ
ฝากเงินมาให้ใช่เนาะ
เออคันเจ้าไว้น่ะคันเจ้าเศร้าแล้วเพิ่นสิ <laughs> มาขอ โอ้ผู้ว่าทางเมืองนอก โอ้
บ่สหรัฐสิเนาะ
เออผู้ว่าสหรัฐ แล้วบัดนี้เจ้าสิเอาค่าดองนำเพิ่นเท่าใด
พี่ได้แต่ไปใช้เนาะ
โอ้เอาอย่างนะเฮาเว้าเอาได้ค่าดองนำแม่เนาะ
ว่านะ
โดย
ว่ากี่50 ล้าน
จักล้านก็
รายด้านก็สิเอาพุ่นน่ะ
โอ้
กี่50 ล้านนี่รายด้านก็สิเอา
50 ล้านบ่เจ้าเว้าน่ะ
น่าจะเตือนนี่เด้
โอ้ โอ้สหรัฐไปสร้างคนลาวอันนี้
คนลาวเนี่ยไปหาเงินอยู่สหรัฐ
โอ้ แม่นจะบ่
แม่น เป็นนิกนี่ได้
โอ้คนงาม
เป็นนิกนี่ได้
โดยเจ้าผู้จบผู้งาม เนาะเว้าหลายนำเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยสิให้เพิ่นนอนเนาะ
อาบน้ำไปนี่นะ
อาบน้ำซะเด้อซะเด้อ ไปทางอื่นก็สิได้เมืองคือกันบัดนี้เนาะ
ได้ได้ได้
โดยโดยสบายดี
มีห่างมีกูเก่าเด้อมาซอยเฮาแน่
ฮะ
ไอ้เจ้าห่างเดี๋ยวเจ้ามาซอยเฮาแน่
ให้เองห่าง โอ้แล้วไปมาซอยโต โอ้ยสาธุเด้อเนาะสมควรปากเลยเด้อเนาะอยากห่างอยากมีอยู่นางเอ้ย จะได้ซอยกันเนาะ
หมูเอาไปปล่อยกับไก่
แน่เศร้าแล้วบัดนี้เนาะ
จักว่าสิมาเถียงบ่ไปใช้ยา
โอ้ย <laughs> ย่าดอกลูกเพิ่นแล้วบ่วนกับเฮาดอกเนาะ ย่าเพิ่นไปใช้กับย่าเพิ่นเนาะ
หมูน้อยแหมขานี่
เออ เห็นว่าเจ้ากะ
บ่เห็นเนาะเห็นแต่รูปมันเพิ่นได้เบิ่ง
กวานเพิ่นเห็นบ่ฮู้
หมูพันหมูพันหูตึง
โอ้
ตัวยากของเนื้ออยู่แล้ว
บ่เอาไปปล่อยนะ เออไปวิดเวียนวิดกรรมบัดนี้เนาะเออปล่อยลูกให้เพิ่นเลยเนาะนางโดยโดยก็มื้อหน้าสิได้มาเยี่ยมใหม่เยี่ยมได้เลยหั้นแหละเนาะบ่ว่าบ้านใกล้เฮือนเคียง
แม่น
อาการของเพิ่นหรือว่าบ่อยากให้มาบ่
มาแล้วนะ
<laughs>
มีหมูดิ
เออเจ้าอยากมีหมู่
แม่น
อ๋อคันได้ว่าหมู่มาแนวนี้เจ้าบ่ได้เครียดบ่ซะ มีแต่อารมณ์ดีขึ้นบ่โอ้ อยู่สองคนกับแม่กับสามคนกับน้องแต่กี้นั่นเครียดบ่
ຢຽບເຫງົາ.
โอ้ แม่นความเพิ่นไปจักเนาะแม่เนาะ เออ มาแบบเพิ่นว่าเหงาเพิ่นว่าเนาะ คือว่าได้แม่ก็บ่ได้ค่อยเว้าปานใด <laughs> น้องก็
ເວົ້າໄປດິນເຮືອນໝູ່ອອກໝວກເດ້.
เออ ไปดินเฮือนหมู่ เอ้า แล้ว
เฮือนมันเหงาแล้ว
นั่งอยู่เฮือนแล้วก็เหงา แม่นแน่เนาะ
ไปดินนำหมู่แค่นี้ ไปดินนำหมู่
ลาวว่าไปดินนำหมู่ นั่งเปาะ
ทางนี้แบบปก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 แล่นมา
นั่นแหละเพิ่นก็อยากไปคือแม่เนาะ เซาไวๆ ซะเด้อ เซาไวๆ เด้อน้องมะนาวเด้อ เด้อเนาะ <laughs> เพิ่นเป็นคนมักไป ได้ยินเสียงแม่ทางนั้นก็คือสิเอิ้นโลดแม่นบ่ เพิ่นเป็นเมนว่าซั่น <laughs> ก็ว่ามันก็เปลี่ยนยากเนาะ เอาไปบัดหน้าก็จั่งว่ากัน อันเอา
ได้ว่าเพิ่นว่าเฮาสิเปลี่ยนให้ไทยส่งให้หยังจักเจือบัดย่านว่าเปลี่ยนได้บัดนุ่งสิ้นนุ่งเสื้อจับย่านมาไปโลดได้
แม่นๆ
ยากเด้
เผลอบ่ได้นะ
เจ้าแบบบ่ได้อยู่ไว้นำ
โดย
สิไปนำสิได้ก็เพิ่นนำกับ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีไผเห็น เฮ็ดไผเห็นก็สงสารน้องนะ น้องผู้เจ้าผู้งามบัดมาเป็นจังซี่นะ โดย โอ้ย คันว่าลาวบ่เป็นหยังก็ได้ลูกได้ผัวแล้วเนาะ
ไล่แล้ว แต่หมู่รุ่นเดียวกันยังคือพี่เพียงกับสองผัวสามผัวแล้วบ่เนาะ รุ่นเดียวกันเบิ่งแน่
บ่ว่าได้แต่ลูกติ สองผัวสามผัวพู้น
บัดนี้ก็เอาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็สิมาไหวผัวเมีย
นั่นดิ เออ รุ่นเดียวกันบ่หะ
รุ่นเดียวกัน